มันชอบกระโดดจะเตะหน้าไอ้หอมไม่โดนเมื่อกี้โดน
ขากูอ่อน
โดนจริงโดนมือกู
หอมใต้ดากไม่ใช่เครื่องดัก
เฮ้ยถ้าเราเล่นเราจะได้แบบมีรอมีติดรอไหม
เออติดหรอ
อุ้ยโดดได้ไงวะ
รอนานๆกูอาจจะมีคน
จืบบันทอง อะไรของมัน
เป๋าไม่เป๋า อันนี้โดนได้ไหม
โดนได้แล้วเหรอ
ไม่เป๋าแล้วเหรอโดนได้ตัวแม่เป๋า
อุ้ยต้นอ้อ
ไม่เป่าก็โดนได้แล้วนี่
มึงถ่ายตอนนี้จบแล้วถ่ายให้กูหน่อยดิ
กูอยากเล่นแม่นี้อ่ะ
กระโดดได้ยังเนี่ยโดนได้แล้วโดนได้กระโดดที่อะไรโดนไอ้สัตว์
ถ่ายให้จบคลิปนี้ก่อน
ได้จับจนกว่ามันจะถึงแม่ยากอ่ะ
อยู่ดีๆก็ขาอ่อน
กางเกงในออก
เพราะว่าอีมิมันก็อุตส่าห์ขวานให้แล้วนะ
แย่
ตากูเหรอ
ฉันมันถือกยูมันถือกแต่ยู
เหรอ
ลิงตกต้นไม้พูดไปใครจะเชื่อ
จับของใครอ่ะ
มาดิมึงอ่ะ
อะไรกูอันนี้แล้ว
อะไรคนละเมนะสาว
กูโดนแล้วไอ้ควาย
ยังไม่โดดเลย
โดนแล้วมันโดนมาจากฝั่งนั้น
อ๋อเออลืม
อย่านะมึงนะอย่านะ ขอก่อน
แอบเซนิดหน่อย
เพื่อ
ต้นอ้อถ่ายเสร็จยัง
ฮะยังไม่ครบ3 นาทีเลย
กี่นาที
1 นาที
เพื่อนออกเพื่อนออกแล้วจุด
ไทยเฮงเราเหมือน
เทือนเทือนเทือน
ไก่
เถื่อน เมื่อเถื่อนทุกคนดี
ที่ไหน
เมื่อกี้ กูทำใส่กิ๊บอย่างนี้เลยเมื่อกี้
ถ่ายสองเครื่อง เออ
ผ่าน
อี แม่งคิดเข้าปาก
มึงอย่าเตะหน้าหอมึงมาจับ
กูทดสอบก็คือ
มึงมาบอกนะว่าทดสอบ มึงไม่พูด
ทำไมต้องถ่ายคลิปวะ
มันไม่ได้ถ่ายคลิปมันถ่ายรูป
ถ่ายผ่านวิดีโอส่งวิดีโอผ่านดิ
ใช่แล้ว
เออถ่ายกูด้วย
ยังไงวะยังไงยังไงวะ
เฮ้ย
เอาแม่จะไปอะไรอ่ะเร็วๆดิ
อีไหนโดดไม่ได้หรอก
ไหนโดดดิ
มากูโดดเอง
อย่ามึงอย่าพูดแบบนี้กูกระโดดไม่ได้
เฮ้ยมึงขุดหากันแล้วเล่นมาเล่นไหม
อยากปีนต้นไม้
ขอลอง
ลอง
ไม่โดนได้ไปจากแทนกูเลย
แต่แทนกูดิไอ้กูได้จับแน่ๆเลย
มากูเพื่อนตีลังกาได้ไหม
อีฟ้ามึงเอายังออกอะไรกูจะจับแทน
เพื่อนตีลังกาได้ไหม
ได้